ไปที่คู่แรกกันก่อน คู่แรกเนี่ยท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเบรนท์ฟอร์ดเวลา 6:30 ก็เตะเร็วครับคู่นี้ความพร้อมของทั้งสองฝั่งครับเอาฝั่งเจ้าบ้านก่อนท็อตแนมฮอตสเปอร์สเปอร์นี่มีรายงานว่านักเตะบาดเจ็บ 5 คนครับตอนนี้มีโรดิโก้เบนทันกัวฮูโก้ยอริสและอันเซซิยองอิลิกไดเออร์แล้วก็แทนกังก้านะครับส่วนคนที่ลงสนามได้วันนี้นะผู้รักษาประตูก็เป็นเฟเซอร์ฟอสเตอร์เซนเตอร์แบ็กก็จะมีเอเมอร์สันโรยอลคริสเตียนโรเมโรเคมองลงเล่น่าจะยืนเป็น3เซนเตอร์แบ็กเหมือนเดิมสำหรับวันนี้ส่วนแบ็กขวาเปโดปอโลแบ็กซ้ายเนี่ยก็คงเป็นเบนเดวิดเหมือนเดิมนะครับส่วนกองกลางก็จะมีอีฟบิซูมาปีแอร์ฮอยเบียวันนี้พร้อมครับผมแนวรุกก็ริชาริสันซอนฮึมมินแฮร์รี่เคนคูลูเชฟกี้พร้อมหมดทุกคนในวันนี้ส่วนทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะครับทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยคือจะขาดนักเตะ5คนครับซึ่งมี4คนบาดเจ็บแล้วก็อีก1คนติดโทษแบนอย่างที่เราทราบกันแล้วคนที่ติดโทษแบนก็คืออีวานโทนี่นะครับที่โดนแบน8เดือนครับฤดูกาลนี้ก็ไม่ได้เล่นแน่นอนส่วนฤดูกาลหน้าเนี่ยจะกลับมาช่วงท้ายฤดูกาลเลยนะครับส่วน4คนที่บาดเจ็บก็จะมี คีนพอตเตอร์นะครับมีเยนเซ่นคริสเตียนนอร์การ์ดโทมัสอาโคชานะครับ4คนที่บาดเจ็บ คนอื่นลงได้หมดนะผู้รักษาประตูดาวิดลายาวันนี้ลงได้ กองหลังก็จะมีอีธานปินนอกเบนมีลิโก้เฮนรี่อารอนฮิกกี้นะครับส่วนกองกลางก็จะเป็นดัมสการ์ดยาเนลเยนเซ่นครับพร้อมลงสนามแนวรุกวันนี้ก็จะมีบิซ่านะครับกองหน้าแล้วก็จะมีปีกขวาไบรอันเอเมโบแล้วก็ปีกซ้ายในเควินชาร์ตครับวันนี้พร้อมครับผมตอนนี้ตารางคะแนนของทั้งสองทีมนะมันอยู่ใกล้เคียงกันสเปอร์เนี่ยอยู่อันดับที่7ของตารางครับแข่งไปแล้ว36เกมเหลือแค่2เกมเท่านั้นชนะ17เสมอ6แพ้13ยิงได้65เสีย59ประตูได้เสียบวก6มีทั้งหมด57แต้มสำหรับสเปอร์ส่วนเบรนท์ฟอร์ดก็แข่งไปแล้ว36เกมเหมือนกันแสดงว่าเกมนี้คือเกมรองสุดท้ายของเบรนท์ฟอร์ดนะ ชนะ13เสมอ14แพ้9ยิงได้54เสีย45ประตูนะครับประตูได้เสียบวก9มีทั้งหมด53แต้มในตอนนี้ของเบรนท์ฟอร์ดเกมล่าสุดที่เจอกันนะครับเป็นทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดนะครับเปิดบ้านเจอกับสเปอร์เสมอไป2-2ส่วนสเปอร์ครับ5เกมหลังสุดเนี่ยฟอร์ม ก็ต้องบอกว่ามันก็เหมือนเดิมๆนะสเปอร์เนี่ย5เกมหลังสุดชนะแค่เกมเดียวคือการเปิดบ้านชนะคริสตัลพาเลซนะครับนอกนั้นก็เสมอแมนยู 2-2 แล้วก็แพ้นิวคาสเซิล 6-1 แพ้ลิเวอร์พูล 4-3 แล้วก็เกมล่าสุดเนี่ยเป็นการบุกไปแพ้แอสตันวิลล่า2-1ครับส่วนทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ด5เกมหลังสุดเนี่ยชนะ3เสมอ1แพ้1ครับผมเป็นการแพ้ลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็เสมอแอสตันวิลล่า 1-1 แพ้ลิเวอร์พูล 1-0 ชนะเวสต์แฮม 2-0 ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ 2-1 แล้วก็บุกไปชนะเชลซี2-0ครับ ผมว่านะสเปอร์เขาก็เป็นทีมใหญ่นะผมจะให้เบรนท์ฟอร์ดบุกไปสอยสเปอร์มันก็ยังไงอยู่นะ แล้วก็ ถึงแม้ว่าสเปอร์เนี่ยจะฟอร์มไม่ดีช่วงหลังแต่ก็ ถ้าเจอทีมแบบเบรนท์ฟอร์ดบุกมา ตบได้ถึงบ้านเนี่ยมันก็โอ้โหแต่มันก็น่าจะเกิดขึ้นได้นะผมว่า <laughs> เอาเป็นเสมอนะผมว่าสเปอร์ไม่น่าชนะนะ มันเป็นลางสังหรณ์ยังไงไม่รู้สเปอร์เสมอแล้วกัน2-2เสมอเบรนท์ฟอร์ด